วันนี้นะคะจะมา พาทำนะคะลาย เพิล นะคะสำหรับงาน knitting นะคะเป็นพื้นฐานของลาย เพิล คลิปที่แล้วนะคะก็ขึ้นต้นให้ดูแล้วนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้ ขึ้นต้นห่วงนะคะทีนี้เราจะมาเริ่มถักในแถว เพิล ให้ดูกันนะคะ คลิปนี้จะเป็นแถว เพิล ถักให้ดูกัน อันนี้ ฝั่งที่เป็นสั้นนะคะเอามาไว้ ข้างหลังฝั่งที่ยาวแล้วก็พาดไปทางนี้ จากนั้น แทงเข็ม แทงเข็มขึ้นไปนะคะแบบนี้ แล้วก็เกี่ยว แบบนี้ จากนั้นก็ใช้นิ้วชี้ตรงนี้นะคะดึง ดึงไหมมาฝั่งนี้แล้วก็ แทงขึ้นไป ค่อยๆนะคะแล้วก็ดึงขึ้นมา ปลดออก จะได้ลักษณะนี้แล้วก็ดึง นิดนึง เดี๋ยวทำให้ดูอีกไหมนะคะ ทำให้ดูช้าๆนะคะสำหรับผู้ที่ว่าเริ่มต้นอยากจะถัก knitting ขออภัยนะคะ ทำอย่างนี้แล้วก็ ใช้นิ้วค่อยๆประคองนะคะในแถวแรกอาจจะถักยากนิดนึง นี่นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าลาย เพิล นะคะ ขออภัยนะคะพอดีเสียงเสียงแหบมากเลยวันนี้ นี่ นะคะแล้วก็ถักไปเรื่อยๆ นี่นะคะแบบนี้ หลักสุดท้ายก็เหมือนกันนะคะแทงขึ้นไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่นะคะอันนี้ อันนี้ก็เป็นลาย เพิล นะคะเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวคลิปวิดีโอถัดไปนะคะจะมาถัก เป็นลายด้าน knit ให้ดูกันนะคะอันนี้คือด้าน เพิล นะคะ มีด้าน knit ก็จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ ด้าน knit ก็คือด้านถูก ด้าน เพิล ก็คือด้านผิดนะคะ